ร่างของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติแก้วกระจ่างสังกัดกองพันจู่โจมจังหวัดลพบุรีที่พลีชีพจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยบริเวณเนิน 677 ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางถึงวัดหลวงพ่อเขียวตำบลบ้านแพรกอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีทหารกองเกียรติยศข้าราชการประชาชนตั้งแถวรับร่างอย่างสมเกียรติ นางสาวสุนีโตปานวงศ์ภรรยาเล่าว่าก่อนหน้านี้สามีจะติดต่อมาทุกครั้งเมื่อมีสัญญาณโทรศัพท์คุยกันครั้งสุดท้ายวันที่ 7 ธันวาคม สามีภูมิใจในอาชีพทหารมากและเหมือนเตรียมใจไว้ตลอด กระทั่งวันที่ 13 ธันวาคมรุ่นพี่ของสามีติดต่อมาขอชื่อนามสกุลและเบอร์ติดต่อทำให้รู้สึกไม่สบายใจ จากนั้นผู้บังคับบัญชาก็โทรมาแจ้งข่าวว่าสามีเสียชีวิต ป้าของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติบอกว่าเมื่อทราบข่าวเสียใจมากแต่ก็ภาคภูมิใจในความกล้าหาญของหลานชายที่ปกป้องรักษาแผ่นดิน
เช่นเดียวกับที่วัดหนองตะคอง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี ทหารกองเกียรติยศตั้งแถวรับร่างพลทหาร กิติกรสร้อยระยะ สังกัดกองร้อยอาวุธเบาที่ 2 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 9 ที่พลีชีพบริเวณเนิน 677 ช่องอ่านม้า ตลอดเส้นทางถนนสาย 340 สุพรรณบุรี 3 ชุกก็มีชาวสุพรรณบุรีไปยืนถือธงชาติ รอรับร่างพลทหารกิติกร เพื่อแสดงความอาลัยต่อทหารกล้าที่พลีชีพในครั้งนี้ ส่วนครอบครัวพลอาสามุสตากีมะเจมะอายุ 21 ปี พลยิงอาวุธต่อสู้รถถังกองพันจู่โจม ถูกลำเลียงถึงท่าอากาศยานนราธิวาส ก่อนที่จะประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลาม ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลดุซงยอ อำเภอจะแนะ ซึ่งอยู่ข้างบ้านพักของพลทหารอาสามุสตากีมโดยมีผู้บังคับบัญชาญาติและเพื่อนบ้านเดินทางไปร่วมไว้อาลัยก่อนนำร่างไปประกอบพิธีที่มัสยิดและทำพิธีฝังในกูโบซูแคร์โดยพลทหารอาสามุสตากีมจะได้รับการปูนบำเหน็จ 7 ชั้นขึ้นเป็นร้อยตรี
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะทหารข้าราชการและครอบครัวรอรับศพจ่าสิบเอกทวีรัตน์รัตนบุรีทหารสังกัดกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่ 3 ที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณช่องอานม้าเนิน 677 จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นเคลื่อนร่างไปยังวัดถ้ำโกบตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพตั้งศพบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรมอย่างสมเกียรติ